สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Enjoy Spoil Lag ขอนำเสนอหนังชีวิตของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ 13 มิถุนายนอยู่ในเดือนการจากไปของแม่ผึ้ง ก็ขอรำลึกนึกถึงแม่ผึ้งด้วยการเล่าประวัติชีวิตให้ฟังนะคะ ส่วนตัวแอดเองมีความชื่นชอบแม่ผึ้งมากๆ แอดจะไปงานทับกระดานเกือบจะทุกปี ขอพรอะไรก็จะสมหวัง อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แอดขอสปอยชีวิตของแม่ผึ้งในรูปแบบหนัง ถ้ามีเนื้อหาหรือคำพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ครอบครัวของเธอก็เป็นชาวไร่อ้อยฐานะค่อนข้างยากจนนะคะ แถมเธอยังมีพี่น้องอีกหลายคนด้วย เธอเรียนจบชั้นป.2 เท่านั้นยังอ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ ก็ต้องออกมาทำงานและดูแลน้องๆ และที่สำคัญครอบครัวก็ไม่มีเงินส่งให้ลูกเรียนสูงๆ พึ่งจะมีความสามารถในการร้องเพลง เธอจะมีความสุขมาก และเธอก็ชื่นชอบในการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ มีความฝันว่าสักวันหนึ่งโตขึ้นจะเป็นนักร้องออกเทปให้ได้ เพื่อที่ว่าครอบครัวของเธอจะได้ไม่ลำบากนั่นเอง ในวันหนึ่งที่วัดทับกระดานสมัยนั้นก็จะมีหนังกลางแปลง แล้วก็มีคอนเสิร์ตดนตรีของไวยพจน์เพชรสุพรรณมาเปิดวงทำการแสดงที่นี่ด้วย พ่อของพึ่งจึงได้พาลูกสาวไปฝากฝังกะว่าจะขอให้พ่อไวยพจน์เนี่ยช่วยรับเอาไว้ใช้งาน หรือวันหนึ่งจะได้มีโอกาสส่งเสริมให้ได้ดี อาจจะได้เป็นนักร้อง แต่พึ่งกับพ่อก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าพ่อไวยพจน์เนี่ยเห็นว่าพึ่งยังเด็กเกินไปเลยให้กลับบ้านไปตั้งใจเรียน ไอ้เรื่องดนตรีเนี่ยโตขึ้นแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเศร้ากลับมานะคะ แต่พรุ่งนี้ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการประกวดเวทีไหนงานวัดใด พึ่งก็จะสามารถกวาดรางวัลมาทั้งหมด แต่รางวัลที่ได้ก็มีเพียงแค่ขันแล้วก็สบู่กับเงินเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่พอเยียวยาครอบครัวให้อิ่มได้ บางทีไข่ต้มหนึ่งลูกก็ต้องแบ่งกันกินทั้งบ้านเลย ครอบครัวชาวไร่ชาวนาทำเท่าไรพวกนายทุนก็เอากำไรไปหมด ชีวิตของชาวไร่ชาวนานั้นลำบากมาก พึ่งบอกว่าแม่สักวันหนูจะต้องโด่งดัง แล้วก็จะร้องเพลงลูกทุ่งให้พวกคนรวยๆฟังกันให้ได้ พึ่งถึงแม้ว่าเธอจะอ่านหนังสือไม่ได้ แต่ก็มีความจำที่เป็นเลิศ แม้เวลาจะผ่านมานานหลายปีแค่ไหน แต่เธอก็ยังจำเบอร์โทรของคณะดนตรีพ่อไวยพจน์ได้จากป้ายงานวัด จึงได้ขอร้องให้พ่อพาไปฝากงานกับพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณอีกครั้ง เธอจึงเดินทางกับพ่อจากสุพรรณไปถึงกรุงเทพกันเลยล่ะค่ะพอมาถึงกรุงเทพก็ได้เดินทางไปที่ซอยบุภาสวรรค์ ก็ไม่เจอกับพ่อไวยพจน์ เพราะที่นั่นเป็นเพียงแค่สำนักงานเท่านั้น แต่ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว พ่อจึงเดินไปซื้อข้าวมาให้พึ่งกิน แล้วก็ปล่อยให้ลูกนั้นรออยู่ตามลำพัง สักพักก็มีอันธพาลกลุ่มหนึ่งเข้ามาหวังจะฉุดพึ่งไปนะคะ โชคดีที่พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยเขามาเห็นก่อนจึงช่วยไว้ได้ทัน สุดท้ายพ่อไวยพจน์จึงยอมใจทั้งสองคนและยอมรับพึ่งเข้ามาอยู่ด้วยที่วงดนตรี ด้วยในยุคนั้นไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องที่โด่งดังมากๆ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายค่ะ พึ่งก็ได้เจอกับน้ำหวานนักร้องที่วงและธีรพลมือแซกประจำวง พึ่งก็อยู่ที่นี่ช่วยงานทั้งปัดกวาดเช็ดถูและเป็นหางเครื่องตามแต่งานที่จะได้รับมอบหมายนั่นเองล่ะค่ะ เวลาผ่านไปพึ่งก็เริ่มโตเป็นสาว ธีรพลกับพึ่งก็สนิทสนมกันมากขึ้น แต่ที่บ้านของพ่อไวยพจน์เนี่ยก็มีกฎเหล็กประจำบ้านอยู่หลายข้อเลยทีเดียวล่ะค่ะ ทั้งการห้ามทะเลาะวิวาท ห้ามใช้ยาเสพติด แล้วก็อีกข้อหนึ่งห้ามมีแฟนหรือมีเรื่องชู้สาวนั่นเอง ใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎเหล่านี้ก็ต้องโดนไล่ออกจากบ้านไป ไม่เว้นแม้แต่น้ำหวานที่กำลังจะได้เป็นนักร้องดัง เขาแอบคุยนัดเจอกับชายหนุ่ม เมื่อพ่อไวยพจน์รู้ก็จำเป็นต้องให้น้ำหวานออกไปเพื่อรักษาระเบียบของบ้านเอาไว้ หลายวันต่อมาพ่อไวยพจน์ต้องอัดเสียงนักร้องคนใหม่ค่ะ แต่ยังหานักร้องคนใหม่มาแทนน้ำหวานไม่ทัน แล้วก็เห็นมีเพียงแต่พึ่งที่น่าจะพอมีฝีมือและเสียงร้องที่ดีไม่แพ้กันพ่อไวยพจน์จึงได้นำเพลงไปให้พึ่งหัดร้อง พึ่งเนี่ยเมื่อได้รับโอกาสนี้เธอก็เป็นกังวลมากค่ะ เพราะว่าเธออ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้นั่นเอง เธอโกหกทุกคนในที่นี้ว่าเรียนจบแล้ว แต่ที่จริงเธอจบเพียงแค่ป.2 เท่านั้นล่ะค่ะ เมื่อพลเห็นว่าพึ่งกำลังเครียดอยู่ แล้วก็ร้องไห้ พลจึงเข้ามาถามว่าพึ่งเป็นอะไร พึ่งจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พลก็เลยเสนอทางแก้ไขคือพลเนี่ยจะอ่านเนื้อร้องให้ฟัง และให้พึ่งเป็นคนจำ พึ่งเนี่ยถึงแม้จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่เธอมีความสามารถ คือฟังแค่รอบเดียวเนี่ยก็สามารถจำเนื้อร้องทำนองได้แล้วล่ะค่ะ
พี่จ๋าพี่สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเลยไป
ถึงแม้ว่าพึ่งจะดูตื่นเต้นไปบ้าง แต่พึ่งก็สามารถอัดเสียงผ่านได้แบบฉลุยเลยนะคะ เรียกว่าผ่านโดยไม่ต้องมองเนื้อก็เลยทีเดียว ครูไวยพจน์เนี่ยก็พอใจอย่างมาก แล้วก็หวังว่ายังไงพึ่งเนี่ยต้องได้ไปไกลแน่ๆ จึงตั้งชื่อในวงการให้ว่าน้ำพึ่งเมืองสุพรรณ ทุกอย่างเหมือนว่ากำลังจะไปได้สวยนะคะ แต่เมื่อพึ่งและพลได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ ความรักก็เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองคนเนี่ยแอบทำผิดกฎของบ้านแต่พ่อไวยพจน์เนี่ยก็ดันกลับมาเห็นพอดี พ่อไวยพจน์ถึงกับโกรธมาก เพราะว่าเขาเคยรับปากกับพ่อของพึ่งไว้ว่าจะดูแลลูกสาวไว้เป็นอย่างดี แต่ทั้งสองคนก็มาทำเรื่องชู้สาวแบบนี้ทำให้พ่อไวยพจน์ตัดสินใจไล่พลออกจากบ้านทันทีนะคะ โดยพลเนี่ยก่อนจะไปก็ได้ขอโทษแล้วก็สำนึกผิดนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าพ่อไวยพจน์เนี่ยจะไม่ยอมให้อภัยนะคะ ในตอนนี้ แต่พ่อไวยพจน์ก็ไม่ได้ไล่พึ่งออกให้อยู่เป็นนักร้องต่อไป แต่เมื่อไม่มีพลแล้วพึ่งก็คงจะอยู่ไม่ได้ ทั้งสองคนจึงออกมาจากวงทั้งคู่สุดปัญญาที่พ่อไวยพจน์จะห้ามเอาไว้ ในขณะที่ทั้งสองเดินทางออกมาในตอนกลางคืนนะคะ แล้วกำลังหาที่นอนอยู่ พึ่งก็ได้มองเห็นโรงแรมที่สวยงามค่ะ โรงแรมนี้มีชื่อว่าดุสิตธานีนั่นเอง พลก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่นั่นเนี่ยเป็นสถานที่ที่หรูหราสวยงามมากๆ เอาไว้ให้สำหรับพวกที่รวยๆหรือไม่ก็ฝรั่งอยู่ พึ่งก็บอกว่าสักวันหนูจะร้องเพลงลูกทุ่งที่นั่นให้พวกฝรั่งและคนรวยๆฟังให้ได้ แล้วต่อมาพลก็พาพึ่งไปทำงานรับจ็อบที่คาเฟ่เป็นหางเครื่อง ในขณะที่กำลังจะรับเงินค่าแรงเนี่ย พึ่งก็ได้เจอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่ง น้ำหวานเธอมาช่วยทวงเงินที่โดนเถ้าแก่โกงเงินค่าหางเครื่องให้ ส่วนพลที่มาที่นี่นะคะ เพราะว่าต้องการเบอร์โทรของครูมนเมืองเหนือ จากเพื่อนของเขาอีกทีหนึ่งโดยพลเนี่ยหวังว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากครูมนเมืองเหนือที่เคยเป็นอาจารย์เก่าของตนเอง แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะว่าในวงการลูกทุ่งเนี่ยเขานับถือกัน รู้ดีว่าพลกับพ่อไวยพจน์เนี่ยผิดใจกัน ทุกคนเกรงใจและให้เกียรติกัน จึงไม่มีใครกล้ารับมาอยู่ด้วยทั้งนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการข้ามหน้าข้ามตากันครูมนบอกว่าต้องให้พ่อไวยพจน์เนี่ยให้อภัยพลเสียก่อนครูมนก็ได้จะช่วยเหลือเท่าที่พอจะช่วยได้เท่านั้นละค่ะ แล้วตอนนี้ชีวิตของพลนับได้ว่าลำบากแล้วก็ตกต่ำอย่างมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีโซ่ติดตัวไว้ตลอดเวลาไปไหนก็ไม่มีใครกล้ารับ อีกทั้งเขายังสงสารพึ่งด้วยค่ะ ที่ต้องมาลำบากไปด้วยคน ต้องอยู่บ้านเช่าเก่าหลังคารั่วๆต้องทำงานเป็นแดนเซอร์หางเครื่องตามคาเฟ่ทั้งที่ป่านนี้พึ่งอาจจะได้เป็นนักร้องออกเทปไปแล้วก็ได้ พลจึงรวบรวมความกล้าไปขอโทษพ่อไวยพจน์อีกครั้งหนึ่ง โดยพ่อไวยพจน์นั้นก็พร้อมที่จะให้อภัยและยังถือว่าพลยังมีความเป็นลูกผู้ชายมากๆ มากพอที่กล้าสำนึกผิดจริงๆหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้นำพานพุ่มไปกราบครูมนเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์นั่นเองล่ะค่ะ ทั้งสองคนไม่มีพันธะต่อไปอีกแล้ว ครูมนก็ยินดีที่จะรับเขาเอาไว้ โดยตั้งชื่อให้กับพึ่งว่าพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อเนี้ยก็มาจากวัดทองพุ่มพวงที่ครูมนได้ไปไหว้มา อีกทั้งวันนี้ยังเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง และทั้งสองคนก็นำพานพุ่มเข้ามากราบครูมนด้วย จึงตั้งชื่อนี้ให้แก่พึ่งตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจากนั้นชื่อของพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ได้ออกงานวัดงานวิกต่างๆ ร้องเพลงแก้ให้กับนักร้องดังในยุคนั้น ทางพึ่งและพลเนี่ยก็สัญญาว่ายังไงทั้งสองคนก็จะไม่ทิ้งกันและจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ เมื่อได้เป็นนักร้องสมดังหวังพึ่งก็ได้กลับไปจุนเจือครอบครัวได้มากขึ้น พ่อแม่น้องเนี่ยก็พอสบายไปด้วย ในวันหนึ่งขณะที่พึ่งโปรโมทงานที่สถานีวิทยุแห่งหนึ่งค่ะ ก็มีบรรดาแฟนคลับมาต้อนรับอย่างเนืองแน่นทำให้พลและพึ่งเนี่ยตัดสินใจที่จะตั้งวงดนตรีขึ้นมาเอง โดยมีครูมนเมืองเหนือและน้ำหวานเนี่ยคอยดูแลอีกแรงหนึ่งสำหรับเงินทุนที่ได้มาก็ได้จากการขายที่ดินของครอบครัวของพึ่งนั่นเองค่ะ เพื่อจะได้เป็นทุนในการทำวงนั่นเอง และการลงทุนก็ย่อมมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าพึ่งนั้นก็เป็นมือใหม่ และเงินทุนก็ไม่ได้มากมายอะไร ปิดวิกตามงานต่างๆ ก็มีคนดูบ้าง ไม่มีคนดูบ้าง พึ่งต้องแอบลดค่าตั๋วบ่อยๆ หรือบางครั้งเนี่ยก็โดนคู่แข่งส่งนักเลงมาป่วน โดยความที่ไม่มีประสบการณ์จัดงานกลางแจ้ง ข้าวของมีปัญหาอยู่หลายอย่าง เช่น เครื่องเสียงพัง ต้องซื้อใหม่ รวมไปถึงเกิดอุบัติเหตุรถวงคว่ำบาดเจ็บกันเกือบทั้งวง ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลให้กับสมาชิกทุกคน จนเงินทุนตอนนี้เรียกว่ามันไม่น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ แต่ก็โชคดีที่มีนายห้างใหญ่มาเซ็นสัญญาลงทุนให้ทำให้ชื่อเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยกลับมาโด่งดังยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ดังเป็นพลุแตกทั่วประเทศ มีเพลงต่างๆออกมาอย่างมากมาย กลายเป็นขวัญใจชาวไร่ชาวนาอย่างรวดเร็ว คนไทยทั่วประเทศเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องคนนี้เลยก็ว่าได้ ในยุคนั้นทั้งนั้นคอนเสิร์ตรายการต่างๆ มากมาย พาไปออกรายการจนถึงถ่ายหนังเล่นละครก็มีมาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวละค่ะ พึ่งและพลก็มีความคิดที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ โดยพลเนี่ยเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เป็นสามีค่ะ ในการเสนออะไรไปหรือรับงานอะไรไว้นะคะ พึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ อีกครั้งนั้น ในสมัยนั้นเนี่ยนักร้องเนี่ยห้ามบอกว่ามีผัวมีเมียต้องปกปิดไม่ให้แฟนๆรู้ กลัวว่าเรตติ้งจะตกอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะรักกันมากแค่ไหน แต่สิ่งนี้ก็ค่อยสร้างความน้อยใจให้กับพลอยู่เรื่อยมา จดหมายจากแฟนคลับที่ส่งมาที่บ้านของพุ่มพวงนะคะ ก็มีหวานแล้วก็พลช่วยกันตอบกลับไป ถ้าใช้พุ่มพวงตัวจริงมาตอบเนี่ยคงไม่มีเวลาขนาดนั้น แค่เวลาพักผ่อนยังแทบจะไม่มีเลยนะ เพราะว่างานที่รับเข้ามานั้นมากมายจริงๆ พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็ดังไม่มีตกเลยค่ะ วันหนึ่งนายห้างเนี่ยอยากทำการตลาดใหม่เพื่อหวังให้เพลงลูกทุ่งนั้นจะเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ คือกลุ่มพวกคนที่มีเงินนั่นเองนะคะ แต่พลเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะคิดว่าคนรวยพวกนั้นเนี่ยคงไม่ฟัง แต่พึ่งเธอนั้นก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับนายห้างค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยพึ่งอยากจะให้พวกคนรวยเนี่ยได้รู้จักความลำบากของชีวิตชาวไร่ชาวนาบ้างทำให้พึ่งเนี่ยต้องเตรียมงานใหญ่ที่จะไปเล่นที่โรงแรมดุสิตธานีนั่นเอง พึ่งก็เริ่มทำงานหนักมากขึ้น โฟกัสกับเรื่องงานเต็มที่ ในวันที่จะมีการแสดงสดเวทีโลกดนตรี รายการนี้เป็นรายการเพลงสดที่ถ่ายทอดออกไปทั่วประเทศไทย ในสมัยนั้นพึ่งเนี่ยร้องเพลงอยู่ ก็ถึงกับเป็นลมล้มลง ก็เพราะว่าเธอนั้นพักผ่อนน้อยทำงานหนัก เธอชอบเปลี่ยนคิวงานของพลที่วางเอาไว้ดีอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าพึ่งเกรงใจผู้ใหญ่หลายคนที่จะมาชอบขอแทรกคิวงานบ่อยๆ นั่นเอง แล้วพึ่งเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองค่ะ โดยหมอแนะนำว่าต้องพักผ่อนมากๆ แล้วก็งดงานหนักที่มีให้หมดเลยพลที่คิดว่าตนเองไม่มีตัวตนเป็นสามีที่ต้องแอบซ่อนเอาไว้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้พลกับน้ำหวานเนี่ยได้เสียกันและหนีตามกันไป เป็นการทำผิดคำสัญญาที่พลเคยให้ไว้กับพึ่งนั่นเองล่ะค่ะ และตอนนี้พึ่งจะหยุดร้องเพลงค่ะ งดรับงานหนักกลับไปพักตัวและหัวใจที่บ้านนอก พักผ่อนร่างกายให้มากขึ้น แต่ไม่ว่าจะไปไหนก็มักจะได้ยินเพลงของตนเอง แม้กระทั่งในโรงเรียนเนี่ยก็ยังนำเพลงของเธอไปร้อง รวมถึงมีแฟนๆมาขอให้เธอเนี่ยอย่าหยุดร้องเพลงเลย แล้วพวกเขาขอเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ หลังจากนั้นก็กลับไปที่บ้านก็พบตู้ ซึ่งในนั้นเนี่ยมีจดหมายของบรรดาแฟนคลับอยู่เต็มตู้เลย พึ่งก็ได้นึกถึงครูเพลงที่เคยแต่งเพลงให้เธอได้ร้อง และเธอนั้นก็อยากกลับไปร้องเพลงอีกครั้งเพื่อแฟนๆของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับไปหาพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณอีกครั้ง โดยพ่อไวยพจน์ก็สอนอีกว่า หัวใจของเพลงลูกทุ่งนั้นคือการให้อภัย เหมือนที่พ่อนั้นเคยให้อภัยพึ่งแล้วก็พล พึ่งทำใจแล้วก็ปล่อยวาง เขาให้อภัยพลค่ะ และอยากให้พลเนี่ยกลับมาเริ่มต้นใหม่ เธอฝึกเขียนจดหมาย เขียนคำว่ากลับบ้านนะไปให้พล ซึ่งอยากให้พลนั้นกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ได้ใช้เวลาในการหัดเขียนหนังสือแทนลายเซ็นของตัวเองเพื่อมอบให้กับแฟนเพลง และเธอก็ได้ขอให้นายห้างจัดคอนเสิร์ตที่โรงแรมดุสิตธานี เธอได้ร้องเพลงที่นั่นตามความฝันที่เธอได้วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นสำหรับเรื่องราวของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ มีผลงานเพลงมากกว่า 60 ชุด มีบทเพลงมากกว่า 500 เพลง ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยค่ะ แม้ว่าดวงจันทร์ดวงนี้จะจากเราไปแล้ว แต่ว่าเสียงของเธอนั้นยังก้องอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดมา แอดขอจบการสปอยเพียงเท่านี้ ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook Enjoy Spoil แลกและช่อง YouTube Princess House ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ